อย่างที่บอกแล้วครับ ทั้งของเก่า อันนี้อ่าของเก่าและของใหม่ สามารถใช้งานซื้อของออกไปจับจ่ายซื้อของได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้น ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเห็นแบงค์ยี่สิบเป็นแบบโพลิเมอร์แบบนี้ นั่นคือคุณได้แบงค์ยี่สิบแบบใหม่ ออกไปใช้จ่ายได้ตามปกติ ทีนี้พอมีแบบใหม่มาแบบนี้ หลายคนบอกคุณอนุวัตร จะโดนปลอมหรือเปล่า เป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะมีบางกระแสที่บอกว่าเป็นแบงค์ปลอมระบาดอ่ะวันนี้ผมก็เลยให้เทคนิคนะฮะ การดูแบงค์ยี่สิบแบบโพลิเมอร์แบบใหม่แบบนี้ แบบไหนที่เป็นของจริงกันบ้าง แต่ขอบอกนะครับว่าโพลิเมอร์แบบนี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงฮะ การปลอมแปลงยากมากๆทีเดียวนะฮะ มิฉะนั้นแล้วโอกาสที่คุณจะเจอแบงค์ยี่สิบปลอมค่อนข้างยากครับอ่ะดูนะฮะวิธีการสังเกตนะครับว่า เอ๊ะแบงค์ยี่สิบที่มันเป็นแบงค์ยี่สิบโพลิเมอร์แบบนี้เนี่ย วิธีการสังเกตสังเกตจากอะไรนะฮะอ่ะดูก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าเริ่มจากการสัมผัสอ่ะผมขอสัมผัสก่อนแน่นอนฮะ การสัมผัสเนี่ย ได้ยินเสียงไหมฮะ ทำจากโพลิเมอร์ความทนทาน ความแข็งแรงนะฮะจะมีมากทีเดียวนะครับ นอกจากการสัมผัสแล้วนะฮะเขาบอกว่าให้ดู ช่องใส ทรงหยดน้ำ นี่ครับ ด้านบนฮะอ่าเห็นไหมฮะ ช่องใสทรงหยดน้ำนี้นะครับ มันสามารถมองเห็นได้ทั้งสองข้าง นี่มองเห็นไหมเอาส่องเข้าไปดู ผมมองเห็นนะ ทุกคนมองเห็นหรือเปล่าเอาผมมองเห็นนี่ฮะ มองเห็นทั้งสองข้าง และที่สำคัญลองใช้มือของคุณนะฮะใครได้แบงค์ใหม่ ลองไปตรวจสอบเอ๊ะ มันเหมือนมีสัมผัสอะไรบางอย่างนะครับเขาบอกว่ามันจะมีลาย ดุนนูนนะฮะ นะลองสัมผัสดูฮะอ่าใช่แล้วรอยนี้นะฮะจะเป็นเลขยี่สิบฮะอ่าลองดูดีๆฮะ เห็นเลขยี่สิบไหมผมเห็นนะนี่ลองสัมผัสดูอ่ะเป็นเลขยี่สิบถ้าคุณสัมผัสแบบนี้แล้วถือว่า เป็นแบงค์จริงดูต่อครับเขาบอกว่าให้ดูต่อนะฮะไปที่เรื่องของ การยกขึ้นสองฮะลองยกขึ้นสองดูอ่า ยกธนบัตรของคุณขึ้นสองดูครับเห็นไหม นี่ฮะ กลับทั้งสองด้านนี่ลองยกขึ้นสองนะฮะอย่างผมเนี่ยยกขึ้นสองอยู่อ่าเห็นไหมฮะ ผมส่องอยู่อ่าถ้าส่องอยู่เนี่ยจะเห็นเงาพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับได้อย่างชัดเจนทั้งสองด้านนี่ฮะลอยอยู่ตรงนี้ลอยอยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหมฮะ ในกล้องอาจจะเห็นน้อยแต่ว่าถ้าเป็นสายตาคนทั่วไปถ้ายกขึ้นส่อง อ่าจะเห็นเยอะนะฮะนี่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะผมเห็นแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะเป็นรอยพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับทั้งสองข้างเลย นี่ฮะตรงนี้นะฮะถ้าส่องดีๆก็จะเห็นฮะ อ่านี่เห็นชัดเจนเลยฮะ รอยพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ อ่าทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มีแถบสีเทาแถบสีเทาแถบนี้ครับ แถบสีเทาอ่าสังเกตดีๆเข้ามาใกล้ๆครับนี่ แถบสีเทาฮะแถบสีเทานี้นะครับจะมีข้อความ ยี่สิบ บาท ทั้งเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะแถบสีเทาผมเห็นชัดเจนนะครับอ่ะกลับดูทั้งสองด้านครับ นี่ฮะตัวเล็กไปหน่อยแต่ก็เห็นนะฮะนี่เห็นไหมฮะ สังเกตเห็นหรือยังครับอ่ะมาดูฮะเขาบอกการพลิกเอียงลองพลิกเอียงดูครับอ่าผมจะพลิกเอียงให้ดูฮะนี่ พลิกเอียงดูแล้วอ่าใครเห็นตรงนี้บ้างใครเห็นตรงนี้บ้างบอกนะครับลองพลิกเอียงดูอ่าทำมุมแบบนี้นะฮะเขาบอกว่า ตรงช่องใส ทรงพุ่มเข้าบินจะมีตัวเลขยี่สิบบาท นี่ฮะ เห็นไหมอ้าผมเห็นแล้วนี่ตัวเลขยี่สิบอ่าอยู่ด้านล่างนะครับแล้วมองเห็นทะลุกันทั้งสองด้าน นี่ฮะและที่สำคัญนะครับลองพลิกเอียงนิดนึงคุณก็จะเห็น แถบเหลืองแดงครับอ่าจะเป็นสีแถบเหลืองแดงอยู่อ่าผมเห็นชัดเจนตรงนี้อ่าตรงนี้ที่ผมชี้ อ่านี่แหละฮะก็ถือว่า คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ได้แบงค์ปลอมนะฮะเพียงแต่ว่าได้แบงค์ยี่สิบใหม่ที่ทำจากโพลิเมอร์ คงทนแข็งแรงสะอาด นี่ฮะแบบนี้ สบายใจได้นะครับยี่สิบสี่มีนาคมใช้ได้ทั้งของเก่าและของใหม่นะครับอามีคนถามผมต่อนะฮะว่าอ้าวคุณอนุวัตครับไหนๆพูดเรื่องของแบงค์ยี่สิบแล้วการเก็บรักษาธนบัตรอยากฟังเหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาเราเก็บรักษาธนบัตรเนี่ยเราเก็บรักษาถูกหรือเปล่าหนึ่งคือวิธีการเก็บอ่ะไหนๆเราได้แบงค์ใหม่เข้ามาแล้วเนาะเราก็เปลี่ยนแบงค์เก่าของเรากลายเป็นแบงค์ใหม่นะฮะเขาบอกเวลาเก็บให้เก็บแบบเหยียดตรงฮะนี่ ไม่พับไม่งอเก็บแบบนี้เข้ากระเป๋าสตางค์แบบนี้นะฮะ นี่เหยียดตรงแบบนี้ แบงค์ของเราก็จะไม่เสื่อมนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยยับไม่มีรอยอะไรนะฮะที่สำคัญก็คือว่า ล้าง ล้างทำความสะอาดได้เหมือนที่ผมบอกไปนะเขาสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับแต่แนะนำนะครับควรจะใช้เป็นอะไรสบู่เด็กสบู่อ่อนน้ำยาซักผ้าเด็กนะฮะ ทำความสะอาดได้เลยครับเหมือนที่ด้านหลังนี่แหละฮะเห็นไหมฮะเขาแช่อยู่ในน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยคงทนแข็งแรงครับและที่สำคัญก็คือว่าเก็บให้ห่างจากความร้อนนะฮะ ต้องเก็บให้ห่างจากความร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบองศาครับ โอ้ยหลายคนสงสัยความร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบองศานี่ใครแบบนั้นเผาหรือเปล่าก็คือว่าบางคนนะเป็นแม่บ้านนะไปซื้อของใช้จ่ายมานะฮะอาจจะลืมไปวางไว้ที่ข้างเตาบ้างอะไรเนี่ยไปวางไว้ที่ข้างเตาไปวางไว้ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบ้างนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องเก็บให้ห่างจากความร้อนนะครับนี่ฮะอย่าให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะแสดงว่าอุณหภูมิปกติทั่วไปเขามีความทนทานแข็งแรงอยู่นะฮะอ่ะ หลายคนชอบนี่ฮะชอบพับ ชอบนำไปพับเป็นดอกไม้ ผมบอกนะฮะการนำไปพับเป็นรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ธนบัตรของคุณเนี่ยเสื่อมสภาพได้อย่างรวดเร็วเกินไปนะครับที่สำคัญหลายคนคุณแม่คุณพ่อคุณแม่หลายคนชอบเป็นชอบเอาไปแม็กฮะแม็กไอ้นู่นแม็กไอ้นี่แม็กไอ้นั่นแล้วมันก็จะเป็นรูถ้าเป็นรูแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะขาดต่อเนื่องนะฮะแล้วก็จะอาจจะทำให้ธนบัตรของคุณเนี่ย ฉีกขาดได้นะครับ ถูกไหมฮะบางทีฮะลืมไปตลาดมาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงครับแล้วก็เอาไปซักคนนี้พอซักเนี่ยใส่ไฮเตอร์เข้าไปอีกแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าไฮเตอร์มันแรงเกินไปอาจจะทำให้ธนบัตรของเราเนี่ยหลุดล่อนได้นะครับอ่ะต่อฮะทีนี้บางคนฮะอยากรีดเสื้อผ้ายังรีดเสื้อผ้าอยู่ สามีลืมธนบัตรเอาไว้ในกางเกงฮะรีดต่อผลปรากฏว่าไม่ได้นะครับมันจะหดหรือว่าเปลี่ยนสภาพ นี่เป็นข้อมูลดีๆที่เป็นเนื้อหาสาระนะฮะมิฉะนั้นแล้ว ฟังไว้ได้ประโยชน์นะครับแต่ที่แน่ๆ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ทั้งของใหม่ที่ทำจากโพลิเมอร์และของเก่าที่เป็นกระดาษธรรมดาคุณยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะครับขอให้มีเงินใช้กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ